ปัญญา ความรอบรู้ ปัญญา ความรู้รอบแจ้งชัดแห่งจิต คำว่าปรัชญา หมายความว่าอย่างไร คำนี้ หมายถึงปัญญา หรือความรู้รอบแจ้งชัด หากผู้ใดเป็นผู้มีปรัชญา หรือมีปัญญา คือมีปัญญาญาณ หรือรู้แจ้งชัด ในทุกกาลเทศะ ก็จะส่งผลให้ทุกความคิดของผู้นั้น ย่อมไร้ความคิดที่โง่เขลา ผู้ใดเมื่อบังเกิดความเข้าใจ หรือบรรลุถึงสภาวะธรรม แห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ส่งผลให้จิตของผู้นั้น ไม่ถูกพัวพัน ด้วยความทะเยอทะยานอยาก ตัณหานั่นเอง ที่ประกอบด้วยความโง่เขลาในทุกกาลเทศะ ผู้นั้นก็จะประพฤติปฏิบัติด้วยความฉลาดในทุกโอกาส จิตของผู้นั้นจึงได้รับการอบรมปรัชญาอย่างแท้จริง ด้วยรักบริสุทธิ์ ครูจีน่า ผู้หญิงเปลี่ยนโลก ปลดล็อกชีวิต จิตอิสระ เปลี่ยนโลก จิตอิสระ ละโลก เหนือโลก ด้วยการปลดล็อกตัวตน